เสน่ห์ที่ไม่ต้องพูดแต่สะเทือนใจคนรอบข้าง คนฉลาดที่มีเสน่ห์ระดับสูง มักไม่ใช่คนน่ารักเสียงดัง หรือคนที่ต้องโชว์ตัวเองตลอดเวลา แต่เป็นคนที่นิ่ง เรียบง่าย แต่มีน้ำหนัก จนทำให้คนรอบตัวรู้สึกอยากเข้าใกล้โดยไม่รู้ตัว เสน่ห์แบบนี้ไม่ใช่สิ่งที่ต้องฝึกให้ซับซ้อน แต่เป็นความสามารถทางจิตวิทยาที่คนฉลาดใช้เป็นนิสัย เงียบๆแต่น่าดึงดูดแบบลึกมาก หนึ่ง. พลังของความนิ่งที่ไม่ต้องอธิบาย ความนิ่งที่มีสติและมั่นคงทำให้คนรู้สึกว่าคุณควบคุมตัวเองได้ มนุษย์มักดึงดูดคนที่มีเสถียรภาพทางอารมณ์ เพราะมันสื่อถึงความปลอดภัย และความน่าเชื่อถือ ความนิ่งไม่ใช่ความเฉยชา และไม่ใช่การทำตัวเย็นเพื่อให้ใครไล่ตาม แต่คือพลังลึกที่คนฉลาดใช้เพื่อสร้างความน่าดึงดูดแบบไม่ต้องพูดให้มากคำ เพราะมนุษย์มักถูกดึงดูดจากสิ่งที่เข้าใจยากเล็กน้อย และเข้าถึงไม่หมด ความนิ่งจึงกลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้ใครบางคนรู้สึกอยากเข้าใกล้ และอยากรู้จักมากขึ้นกว่าเดิม นี่คือเหตุผลทางจิตวิทยาว่าทำไมความนิ่งถึงทำให้คุณดูมีเสน่ห์ลึกระดับสูง โดยไม่ต้องพยายาม ความนิ่งสื่อถึงความมั่นคงทางอารมณ์ หรือ emotional stability คนที่นิ่งไม่ใจร้อน ไม่วุ่นวายกับสิ่งรอบตัวทำให้ดูเป็นคนคุมอารมณ์ได้ และน่าอยู่ใกล้ จิตวิทยาบอกว่า ความสงบทำให้คนรู้สึกปลอดภัยและไว้วางใจ เขาจะรู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วจิตใจนิ่งตาม ความนิ่งทำให้คุณดูเป็นคนมีคุณค่า ไม่ต้องแข่งขันกับใคร คนที่มีเสน่ห์ลึกไม่จำเป็นต้องโวยวายเพื่อแสดงว่า ฉันดีนะ ดูฉันหน่อยสิ แต่จะใช้ความสงบแสดงถึงความมั่นใจในตัวเอง เหมือนบอกไกลๆว่า ฉันรู้คุณค่าของตัวเองดี ไม่จำเป็นต้องขายตัวเอง ยิ่งไม่โอ้อวด ยิ่งดูพิเศษ ความนิ่งทำให้คนอื่นใช้จินตนาการต่อตัวคุณมากขึ้น มนุษย์ชอบเติมเต็มความไม่ชัดเจนด้วยจินตนาการ เมื่อคุณสงบ ไม่เร่งรัด ไม่พูดทุกอย่างออกมา เขาจะเริ่มคิดเองต่อว่า คุณเป็นคนยังไง คุณกำลังคิดอะไร คุณมีอะไรที่ลึกกว่าที่เห็น และยิ่งเขาเดาไม่ออก ยิ่งอยากรู้จักให้มากขึ้น ความนิ่งทำให้ทุกคำพูดทรงพลังขึ้น คนที่นิ่งจะไม่พูดพร่ำ ไม่พูดเยอะ แต่เมื่อพูดกลับทำให้คนตั้งใจฟังมากขึ้น เพราะจิตวิทยาบอกว่า ความหายาก เพิ่มมูลค่า คำพูดที่มาจากคนที่นิ่ง มักถูกมองว่าลึกซึ้ง น่าคิด เขาจะเผลอจดจำคำพูดของคุณได้ง่ายกว่าคนขี้พูด ความนิ่งเป็นการคัดกรองคนโดยธรรมชาติ เมื่อคุณนิ่งไม่รีบแสดงออก ไม่รีบเข้าหา จะมีแค่คนที่สนใจจริง ๆ เท่านั้นที่ยังเข้ามา และพยายามจะเข้าใจคุณ คนฉลาดใช้ความนิ่งเป็นเครื่องมือ เพื่อดูว่าใครจริงใจ และใครเข้ามาแค่เพราะความว้าวชั่วคราว ความนิ่งทำให้คุณดูแพง โดยไม่ต้องแต่งเติม ความนิ่งทำให้คุณดูมีวุฒิภาวะ น่าเกรงขาม และมีระดับ เป็นเสน่ห์แบบผู้ใหญ่ที่ไม่ต้องพยายามสร้างภาพ มนุษย์มักถูกดึงดูดคนที่ดูเหมือนมีโลกของตัวเอง และไม่ต้องการการยืนยันจากใคร นั่นคือเสน่ห์ที่ยืนยาวที่สุด ความนิ่งทำให้คนอยากรักษาคุณไว้ เมื่อคุณนิ่งแต่ใจดี นิ่งแต่มั่นคง มันทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นพื้นที่ปลอดภัย และความสัมพันธ์แบบนี้หายากมากในยุคที่ทุกคนรีบพูด รีบตอบ รีบแสดงออก ความนิ่งของคุณจะทำให้เขารู้สึกว่า คนแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อย อยากรักษาเอาไว้ ความนิ่งไม่ใช่การหายไป ไม่ใช่การแสดงว่าตัวเองไม่แคร์ใคร แต่คือการคุมพลังตัวเองอย่างมีชั้นเชิง จนทำให้คนดูน่าดึงดูดแบบลึกๆ เป็นเสน่ห์ที่ไม่ต้องอธิบาย แต่รู้สึกได้ทันทีเมื่ออยู่ใกล้ สอง. การเลือกแสดงออกอย่างมีหมายความ คนฉลาดไม่พูดทุกอย่างที่คิด แต่จะพูดเฉพาะสิ่งที่มีน้ำหนัก นี่ทำให้คำพูดของเขามีค่า และถูกจดจำได้ง่ายกว่า ในขณะที่บางคนพูดเยอะจนเจือจาง คนที่พูดน้อยแต่แม่น จะมีเสน่ห์แบบคนอยากฟัง เสน่ห์ระดับสูงไม่ใช่การทำให้คนสนใจด้วยความหวือหวา แต่คือการเลือกทำบางอย่างอย่างตั้งใจ จนทำให้คนสังเกตได้เอง โดยที่ไม่ต้องพูด และนี่คือพฤติกรรมที่คนฉลาดใช้แบบเงียบๆแต่ทรงพลังมาก เพราะทุกการแสดงออกมีน้ำหนัก และมีความหมาย นี่คือเหตุผลทางจิตวิทยาว่าทำไมการเลือกแสดงออกอย่างมีหมายความ ถึงกลายเป็นเสน่ห์ที่ทำให้คุณดูมีเสน่ห์ลึกอย่างลึกซึ้ง คุณไม่แสดงออกพร่ำเพรื่อทำให้ทุกท่าทางดูมีมูลค่า เมื่อคุณไม่ทำเยอะ ไม่โอเวอร์ ไม่คอยเรียกร้องความสนใจ สิ่งที่คุณเลือกทำจึงมีพลังมากกว่า เพราะมนุษย์ให้คุณค่ากับสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นบ่อย ยิ่งคุณนิ่ง แต่มีจังหวะการแสดงออกที่แม่น เขาจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมันมีความหมายเสมอ คุณรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องพูด และเมื่อไหร่ควรเงียบ คนที่ฉลาดทางอารมณ์จะไม่พูดทุกเรื่อง จะไม่รีบอธิบายตัวเอง และจะไม่รีบตอบสนองทุกอย่าง แต่จะเลือกพูดเฉพาะประโยคที่มีน้ำหนัก มีเหตุผล สะท้อนตัวตนที่มั่นคงทำให้บรรยากาศดีขึ้น ผลทางจิตวิทยาคือ เขาจะเริ่มรู้สึกว่าคำพูดของคุณลึกกว่าและน่าฟังกว่าใครหลายคน การให้ความสำคัญเฉพาะสิ่งที่คุณให้ทำให้คุณดูแพง เสน่ห์ระดับสูงคือการไม่เปลืองพลังกับเรื่องไร้สาระ คุณเลือกโฟกัสกับสิ่งที่ดีต่อใจ และดีต่อชีวิต คนภายนอกจะรู้สึกโดยอัตโนมัติว่า คุณเป็นคนที่มีหลัก ไม่ไหลตามอะไรง่าย ๆ สิ่งนี้เองคือเสน่ห์เงียบๆที่คนฉลาดใช้คัดกรองคนแบบเนียนๆ คุณทำให้เขารู้สึกว่าได้รับสิทธิพิเศษ เมื่อคุณแสดงอะไรบางอย่าง เพราะคุณไม่แสดงออกกับทุกคน เวลาให้ความสนใจ ใส่ใจ หรือเปิดใจกับเขา เขาจะรู้สึกว่ามันพิเศษกว่าปกติ นี่เป็นหลักจิตวิทยาที่เรียกว่า selective affection การเลือกให้กับบางคนเท่านั้นทำให้คุณมีเสน่ห์อย่างยิ่ง โดยไม่ต้องทำอะไรเยอะ คุณแสดงออกเพื่อสื่อสารไม่ใช่เพื่ออวด คนที่มีเสน่ห์ลึกจะไม่พยายามโชว์ แต่จะทำเพื่อให้เกิดความหมาย เช่น มองตาอย่างจริงใจ ยิ้มเล็กๆ ที่จริงจากใจ น้ำเสียงที่นุ่มลงเมื่อห่วงใคร การช่วยเหลือเล็กน้อยที่ไม่ได้ทำกับทุกคน สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ทำงานกับจิตใจคนมากกว่าการแสดงออกยิ่งใหญ่ ที่ทำเพื่อเรียกร้องความสนใจ เขาจะรู้สึกว่าคุณดูออกแต่ไม่พูดมาก ความฉลาดทางอารมณ์ทำให้คุณมองเห็นว่า ใครกำลังรู้สึกอะไร อยู่ในอารมณ์แบบไหน แต่คนฉลาดจะไม่เปิดเผยทั้งหมด จะเลือกแสดงออกเท่าที่เนจำเป็น เช่น เข้าใจแต่ไม่จำเป็นต้องปลอบมาก รู้แต่อาจไม่ต้องพูด เห็นแต่เลือกนิ่ง สิ่งนี้ทำให้คุณดูนิ่ง ลึกและมีเสน่ห์แบบเข้าถึงยากเล็กน้อย เขาจะรู้สึกว่าคุณมีความหมายโดยที่คุณไม่ต้องพยายาม เพราะทุกอย่างที่คุณทำมีเหตุผล ทุกคำพูดมีที่มา ทุกท่าทางมีความตั้งใจ เลยกลายเป็นคนที่จำง่าย ลืมยาก และเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดคนแบบยาวๆ ไม่เหมือนความตื่นเต้นชั่วคราว ฉะนั้นการแสดงออกอย่างมีหมายความ คือศิลปะของคนฉลาดและมีเสน่ห์ลึก เพราะมันสะท้อนว่า คุณรู้คุณค่าของตัวเอง คุณไม่ต้องการคำยืนยันจากใคร คุณเลือกให้ความสำคัญกับสิ่งที่คู่ควรเท่านั้น และนี่แหละทำให้ใครบางคนรู้สึกว่า ยิ่งมอง ยิ่งมีเสน่ห์ ยิ่งอยู่ใกล้ ยิ่งน่าค้นหา
สาม. การรู้จักเว้นพื้นที่ให้ตัวเองดูมีคุณค่า คนฉลาดไม่ยัดเยียดตัวเองให้ใคร ไม่ตาม ไม่เร่ง ไม่แชร์เรื่องส่วนตัวมากเกินไป เขาเข้าใจว่าการมีพื้นที่ลึกลับเล็กน้อยทำให้คนอื่นอยากรู้จักมากขึ้น มนุษย์มักสนใจสิ่งที่ยังไม่ถูกเปิดเผยทั้งหมดเสมอ จิตวิทยาของเสน่ห์ระดับสูง เสน่ห์ระดับสูงไม่ใช่การวิ่งตามใคร หรือทำตัวให้ทุกคนสนใจ แต่คือการเว้นพื้นที่ให้ตัวเองอย่างชาญฉลาด เพื่อสร้างความรู้สึกว่าคุณมีโลกส่วนตัว มีคุณค่า และไม่ง่ายต่อการเข้าถึง นี่คือพฤติกรรมที่คนฉลาดใช้แอบๆ แต่ทรงพลังมาก และทำให้ใครก็ตามที่สนใจคุณ ต้องคิดถึงและโหยหาเองโดยไม่รู้ตัว เว้นพื้นที่เพื่อสร้างความสงบและความน่าสนใจ การเว้นพื้นที่ไม่ได้หมายถึงการห่างเหินหรือเย็นชา แต่คือการรักษาจังหวะชีวิตของตัวเอง คุณมีเวลาส่วนตัว เวลาสำหรับความฝัน ความสนใจ และความสุขของตัวเอง จิตวิทยาบอกว่าคนที่รู้จักรักษาพื้นที่ส่วนตัว จะดูมีคุณค่า เพราะคุณไม่ได้ยึดติดกับใครมากเกินไป และนี่คือสิ่งที่ทำให้ผู้ชายอยากเข้าใกล้มากขึ้น เพราะเขาต้องการพื้นที่ของคุณเช่นเดียวกับที่คุณมี เว้นพื้นที่ให้คนอื่นได้คิดถึงคุณ เมื่อคุณไม่ได้อยู่ใกล้หรือไม่ตอบสนองทันที สมองของเขาจะเริ่มทำงาน คิดถึงคุณ คิดถึงความอบอุ่นหรือรอยยิ้มของคุณ ทบทวนบทสนทนาหรือช่วงเวลาที่มีคุณค่าร่วมกัน นี่คือหลักจิตวิทยาที่เรียกว่า absence makes the heart grow fonder ยิ่งเว้นพื้นที่มากเท่าไหร่ ยิ่งสร้างความโหยหาได้มากขึ้น เว้นพื้นที่เพื่อให้คุณค่าในตัวเองชัดเจน คนฉลาดรู้ว่า หากคุณปรับตัวตลอดเวลาเพื่อตามใจคนอื่น คุณจะดูเหมือนขาดความมั่นคงและไม่ชัดเจน แต่การเว้นพื้นที่ให้ตัวเอง และยืนหยัดกับความสนใจ ความชอบและความต้องการของตัวเอง จะทำให้คุณดูมีคุณค่าในตัวเอง และผู้ชายจะรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้มีตัวตนที่ชัดเจนและน่าสนใจมาก เว้นพื้นที่ไม่ใช่การปฏิเสธ แต่เป็นการเลือก การเว้นพื้นที่ไม่ได้หมายถึงการเฉยชา แต่เป็นการเลือกเวลาที่เหมาะสม เพื่อให้การปรากฏตัวของคุณมีความหมาย ตอบสนองอย่างมีคุณภาพ ให้ความสนใจเมื่อจำเป็น ไม่รีบร้อนเข้าหาทุกสถานการณ์ ผลคือเขาจะเห็นว่าเวลาที่อยู่กับเธอมันพิเศษและมีคุณค่า เว้นพื้นที่สร้างเสน่ห์แบบลึกและยาวนาน คนที่รู้จักเว้นพื้นที่จะไม่ต้องพยายามสร้างความดึงดูดทุกครั้ง เพราะความโหยหาเกิดจากช่องว่างที่คุณสร้างอย่างชาญฉลาด เขาจะเป็นฝ่ายเข้ามาเอง อยากสนทนา อยากเข้าใกล้ อยากใช้เวลาอยู่กับคุณมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเขารู้สึกว่าต้องรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ให้ดี การเว้นพื้นที่ทำให้คุณคุมพลังตัวเองได้ คนฉลาดใช้พื้นที่ส่วนตัวเพื่อรักษาพลังทางอารมณ์ และเพื่อให้ทุกการปรากฏตัวของคุณ มีผลต่อใจคนอื่นอย่างเต็มที่ คุณไม่ต้องเหนื่อยตามใจใคร หรือแสดงทุกอย่างออกมา แต่ทุกครั้งที่คุณอยู่ใกล้ เขาจะรู้สึกถึงพลังของคุณ และนั่นคือเสน่ห์ที่ทำให้คุณเป็นที่จดจำ ฉะนั้นการเว้นพื้นที่ให้ตัวเองคือเสน่ห์ระดับสูงที่คนฉลาดใช้ มันไม่ใช่การห่างเหินหรือเล่นตัว แต่เป็นการรักษาคุณค่าในตัวเอง และสร้างแรงดึงดูดแบบธรรมชาติที่ทำให้ผู้ชายคิดถึงคุณ โหยหา และอยากอยู่ใกล้โดยไม่ต้องพยายามเลย การเว้นพื้นที่คือพลังเงียบแต่ทรงพลังที่สุดของเสน่ห์ลึก สี่ อยู่กับตัวเองได้ดีจนมีออร่า เสน่ห์ระดับสูงเกิดจากความสามารถในการอยู่คนเดียวอย่างไม่เหงา คนที่ไม่ต้องการการยืนยันจากใคร ดูมีพลังและน่าค้นหา เพราะมันสื่อว่าเขาพึ่งพาตัวเองได้ เขาคุมชีวิตตัวเองได้ เขาไม่วิ่งตามเพื่อให้ใครเติมเต็ม คนแบบนี้ทำให้คนรอบตัวรู้สึกว่าฉันอยากเป็นส่วนหนึ่งในโลกของเขา เสน่ห์ระดับสูงไม่ใช่เรื่องของการทำให้คนอื่นสนใจอยู่ตลอดเวลา แต่คือความสามารถในการอยู่กับตัวเองได้อย่างสงบและมั่นคง ผู้หญิงที่อยู่กับตัวเองได้ดี จะส่งออกพลังบางอย่าง ที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกถึงออร่าโดยไม่ต้องพูดหรือพยายามใด ๆ นี่คือเหตุผลทางจิตวิทยาที่ทำให้ความเป็นตัวเอง และการอยู่คนเดียวกลายเป็นเสน่ห์ทรงพลัง การอยู่กับตัวเองสร้างความมั่นคงภายใน ผู้หญิงที่สามารถอยู่กับตัวเองได้ จะไม่พึ่งพาคนอื่นเพื่อความสุข และไม่รีบไล่ตามความสนใจหรือความยอมรับจากใคร จิตวิทยาบอกว่า คนที่มีความมั่นคงในตัวเอง จะดูน่าดึงดูดมากกว่า เพราะผู้ชายสัมผัสได้ทันทีว่า เธอมีโลกของเธอเอง และฉันไม่ได้เป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง ความมั่นคงนี้สร้างออร่าที่คนรอบข้างรู้สึกได้ทันที ออร่ามาจากความสงบและความสบายใจในตัวเอง คนที่อยู่กับตัวเองได้ดี มักนิ่งและสงบ ไม่รีบร้อนกับเรื่องเล็กน้อย ไม่วุ่นวายกับความเห็นของคนอื่น และเมื่อคุณสงบและสบายใจในตัวเอง ผู้ชายจะรู้สึกผ่อนคลายและอยากอยู่ใกล้ เพราะออร่าของคุณสร้างความรู้สึกปลอดภัยและน่าหลงใหลแบบธรรมชาติ ความอิสระสร้างแรงดึงดูด ผู้หญิงที่มีโลกส่วนตัวไม่ต้องพึ่งพาใครในการเติมเต็มชีวิต จะดูเป็นคนมีความหมาย มีเป้าหมาย และมีพลังของตัวเอง จิตวิทยาการดึงดูดชี้ว่า ความอิสระแบบนี้ทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า เธอไม่ใช่ใครก็ได้ แต่เป็นคนพิเศษที่ฉันอยากเข้าใกล้ การอยู่กับตัวเองทำให้คุณน่าสนใจแบบลึก การมีเวลาสำหรับตัวเอง ได้ทำในสิ่งที่รัก และได้คิดทบทวนเรื่องสำคัญทำให้คุณมีเรื่องราว มีมิติ และความคิดที่น่าสนใจ ผู้ชายจะอยากรู้จักมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะคุณมีอะไรที่เขายังไม่เห็น นี่คือเสน่ห์ลึกที่เกิดจากความเป็นตัวเอง ไม่ใช่การสร้างภาพ ออร่ามาจากการไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง ผู้หญิงที่อยู่กับตัวเองได้ดี จะไม่ต้องบอกใครว่าเธอดีหรือสวย หรือพยายามทำตัวให้ทุกคนประทับใจ ความไม่พยายามนี่เองทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า สิ่งที่ฉันเห็นมันแท้จริง และฉันอยากเข้าใกล้เอง นี่คือจิตวิทยาของเสน่ห์ระดับสูง ความมั่นคง บวกความสงบ บวกความเป็นตัวเอง เท่ากับออร่าที่จับใจ การอยู่กับตัวเองทำให้เขาโหยหา เมื่อคุณมีความสุขและสงบกับตัวเอง และไม่ต้องตามใครเพื่อความสนใจ ผู้ชายจะเริ่มรู้สึกอยากเข้ามา อยากมีส่วนร่วมในโลกของคุณ และแม้ในช่วงที่คุณไม่อยู่ เขาก็จะคิดถึงคุณเอง นี่แหละคือเสน่ห์ลึกของคนฉลาดที่ใช้ความสามารถในการอยู่กับตัวเองให้เกิดแรงดึงดูด ฉะนั้นอยู่กับตัวเองได้ดี ไม่ได้หมายความว่าโดดเดี่ยว แต่หมายถึงคุณมีความสงบ ความมั่นคง และความอิสระ คุณไม่ต้องวิ่งตามใครเพื่อสร้างความสนใจ เพราะความเป็นตัวเองและโลกส่วนตัวของคุณ มันสร้างออร่าที่ดึงดูดผู้ชายแบบเงียบๆแต่ทรงพลัง เสน่ห์แบบนี้ทำให้เขาโหยหาแม้คุณไม่ได้อยู่ใกล้
ห้า. ใช้พลังของการฟังมากกว่าการพูด คนฉลาดรู้ว่าการฟังคือการอ่านใจแบบนุ่มนวลที่สุด เมื่อคุณฟังจริงๆ แบบไม่ตัดสิน คนจะรู้สึกปลอดภัยและผูกพันกับคุณลึกขึ้น หลายคนเข้าใจผิดว่าคนมีเสน่ห์ต้องพูดเก่ง แต่ในความเป็นจริง คนที่ฟังเก่งกลับทำให้คนรู้สึกอยากเปิดใจ อยากเข้าหา จิตวิทยาของเสน่ห์ระดับสูง เสน่ห์ระดับสูงไม่ได้เกิดจากการพูดเก่งหรือทำตัวโดดเด่นตลอดเวลา แต่เกิดจากการรู้จักฟังและเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง ผู้หญิงที่ฉลาดจะใช้พลังของการฟัง เพื่อดึงดูดความสนใจและทำให้ผู้ชายรู้สึกผูกพันโดยไม่ต้องพูดเยอะ นี่คือเหตุผลทางจิตวิทยาที่ทำให้การฟังกลายเป็นเสน่ห์ทรงพลัง การฟังทำให้เขารู้สึกสำคัญ เมื่อคุณฟังอย่างตั้งใจ ให้ความสนใจต่อสิ่งที่เขาพูด ไม่ขัดจังหวะและไม่รีบตัดสิน เขาจะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดมีค่าและเป็นที่ยอมรับ จิตวิทยาบอกว่า คนเราจะผูกพันกับคนที่ทำให้เรารู้สึกสำคัญ และนี่คือวิธีที่ผู้หญิงฉลาดสร้างเสน่ห์ลึก โดยไม่ต้องใช้คำพูดเยอะ การฟังมากกว่าพูดทำให้คุณดูลึกลับและน่าสนใจ เมื่อคุณไม่รีบพูดหรือโอเมอร์อธิบายตัวเอง คุณจะดูนิ่ง สงบและมีมิติ ผู้ชายจะรู้สึกว่า เธอไม่ได้เปิดเผยตัวตนทั้งหมด มันน่าค้นหา นี่คือความลึกลับแบบธรรมชาติ ที่ทำให้เขาอยากเข้าใกล้และรู้จักคุณให้ลึกขึ้น การฟังช่วยสร้างความไว้วางใจและความเชื่อมโยง ฟังไม่ใช่แค่ได้ยินคำพูด แต่คือเข้าใจความรู้สึกเบื้องหลัง สังเกตน้ำเสียง เข้าใจความตั้งใจ รับรู้สิ่งที่เขาไม่ได้พูดออกมา เมื่อเขารู้สึกว่าคุณเข้าใจ สมองเขาจะหลั่งสารแห่งความผูกพัน ทำให้เขารู้สึกอยากอยู่ใกล้และอยากแบ่งปันมากขึ้น พลังของการฟังทำให้คุณควบคุมพลังตัวเองได้ คนที่พูดมากเกินไป มักเสียพลังหรือทำให้ตัวเองดูเรียกร้อม แต่การฟังมากกว่าพูดทำให้คุณสามารถเลือกสิ่งที่จะตอบ เลือกช่วงเวลาที่เหมาะสม และทำให้ทุกคำพูดของคุณ มีน้ำหนักและคุณค่า คำพูดที่ออกมาจากคนฟังดี จะทรงพลังและจำง่ายกว่าใคร การฟังสร้างความโหยหาโดยไม่ต้องพยายาม เมื่อคุณฟังมากกว่าพูด ผู้ชายจะเริ่มคิดถึงคุณระหว่างที่ไม่ได้เจอ เพราะทุกครั้งที่คุยด้วย คุณฟังเขาอย่างตั้งใจ ทำให้เขารู้สึกได้รับความเข้าใจและความพิเศษ นี่คือเสน่ห์ที่เกิดขึ้นแบบธรรมชาติและยั่งยืน เสน่ห์อยู่ที่การให้พื้นที่แก่เขา ฟังมากกว่าพูดไม่ได้หมายความว่าคุณหายไป แต่หมายถึงให้เขาได้แสดงตัวตนและความคิดของเขา ผู้ชายมักรู้สึกผูกพันกับคนที่ทำให้เขาได้เป็นตัวเอง และนี่เองทำให้คุณดูน่าสนใจโดยไม่ต้องพยายาม ฉะนั้นการฟังมากกว่าพูดคือทักษะของคนฉลาดที่สร้างเสน่ห์ระดับสูง เพราะมันทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า เขาได้รับความสำคัญและความเข้าใจ เขาอยากแบ่งปันและอยู่ใกล้คุณมากขึ้น คุณมีออร่าแบบสงบ ลึกล้ำและน่าค้นหา เสน่ห์แบบนี้ไม่ต้องพูดเยอะ แต่ทำให้เขาโหยหาคุณเอง หก ไม่ตอบสนองทุกอย่าง แต่เลือกตอบให้ตรงจังหวะ เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ใช่การตอบเร็ว แต่คือการตอบอย่างมีคุณภาพ คนฉลาดรู้ว่าอารมณ์ไม่เสถียรคือจุดที่ควรนิ่งไว้ การตอบในเวลาที่เหมาะทำให้คุณดูสุขุม นิ่งและมีสติกว่าคนทั่วไป เสน่ห์ระดับสูงไม่ได้เกิดจากการตอบสนองทุกคำถามหรือทุกข้อความ แต่เกิดจากการเลือกใช้คำพูดและการแสดงออกอย่างชาญฉลาด ผู้หญิงฉลาดจะรู้ว่า การตอบสนองอย่างมีจังหวะทำให้ทุกคำพูดและการปรากฏตัวมีน้ำหนัก มีความหมาย และทำให้ผู้ชายรู้สึกอยากใกล้ อยากเข้าใจคุณมากขึ้น นี่คือเหตุผลทางจิตวิทยาที่ทำให้การเลือกตอบสนองกลายเป็นเสน่ห์ทรงพลัง การไม่รีบตอบทุกอย่างสร้างความลึกลับ เมื่อคุณไม่รีบตอบสนองต่อทุกข้อความหรือทุกคำถาม ผู้ชายจะเริ่มรู้สึกว่า เธอไม่ได้เปิดเผยทุกอย่างทันที ฉันอยากรู้จักเธอมากขึ้น ความลึกลับนี้คือพลังของเสน่ห์ลึก เพราะมนุษย์จะถูกดึงดูดจากสิ่งที่เข้าใจยากและต้องค้นหาเอง การเลือกตอบให้ตรงจังหวะทำให้คำพูดมีน้ำหนัก คำตอบที่ออกมาในเวลาที่เหมาะสมจะทำให้ผู้ชายตั้งใจฟังและจดจำมากกว่า เพราะจิตวิทยาเชื่อว่า สิ่งที่ไม่เกิดขึ้นบ่อย มีคุณค่ามากกว่า ทุกการตอบสนองของคุณจึงกลายเป็น สัญญาณพิเศษ ที่ทำให้เขารู้สึกถึงคุณค่าและความน่าสนใจ การเว้นจังหวะสร้างออร่าลึกล้ำ ไม่ตอบสนองทุกอย่างไม่ได้หมายถึงเฉยชา แต่เป็นการเว้นระยะเพื่อให้เขาได้รู้สึกถึงความสงบ ความมั่นคงและเป็นตัวตนของคุณ ผู้ชายจะรู้สึกว่าเวลาที่อยู่กับเธอ มันมีความหมายพิเศษ นี่คือเสน่ห์ที่ทำให้เขาจดจำคุณได้อย่างลึกซึ้ง การเลือกจังหวะช่วยสร้างความคิดถึง เมื่อคุณไม่ได้ตอบทุกอย่างทันที เขาจะเริ่มคิดถึงคุณระหว่างที่ไม่ได้ติดต่อ เขาจะจำบทสนทนา รอยยิ้ม และความรู้สึกที่คุณมอบให้เขา จิตวิทยาบอกว่า การเว้นช่วงเวลาทำให้ความโหยหาเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ยิ่งเลือกจังหวะดี ยิ่งทำให้แรงดึงดูดยาวนาน การเลือกตอบทำให้คุณดูมีคุณค่า ผู้หญิงที่ตอบสนองทุกอย่าง อาจถูกมองว่าเข้าถึงง่ายเกินไป แต่คนที่รู้จักเลือกจังหวะตอบจะดูมีคุณค่า มีโลกส่วนตัว และทำให้ผู้ชายรู้สึกว่า ฉันต้องรักษาความสัมพันธ์นี้ให้ดี เพราะเธอไม่ใช่ใครก็ได้ พลังของการตอบสนองแบบชาญฉลาด เลือกตอบเมื่อรู้สึกว่าจำเป็นหรือเหมาะสม ตอบด้วยน้ำเสียงและคำพูดที่สื่อความจริงใจ ไม่รีบอธิบายตัวเองทุกครั้ง ใช้ช่วงเวลาที่ตอบเป็นการสร้างความทรงจำและแรงดึงดูด นี่คือการควบคุมเสน่ห์แบบเงียบๆที่ทำให้ผู้ชายรู้สึกติดใจและอยากเข้าใกล้โดยไม่รู้ตัว ฉะนั้นไม่ตอบสนองทุกอย่างแต่เลือกตอบให้ตรงจังหวะ คือเทคนิคของเสน่ห์ระดับสูงที่คนฉลาดใช้ เพราะมันสร้างความลึกลับ ความมีคุณค่า และความพลังแบบธรรมชาติ ผู้ชายจะรู้สึกถึงความน่าสนใจและโหยหา โดยคุณไม่ต้องพยายามเกินตัว เสน่ห์แบบนี้เป็นแรงดึงดูดที่ยั่งยืนที่สุด หก เจ็ด มีมาตรฐานชีวิตที่ชัดเจนโดยไม่ต้องประกาศ คนฉลาดไม่ต้องพูดว่าฉันเป็นคนแบบนี้ แต่เขาจะแสดงให้เห็นจากพฤติกรรม เช่น ให้เกียรติคนอื่น ไม่เล่นเกมอารมณ์ ไม่ยุ่งดราม่า เลือกสังคมแบบมีสติ พฤติกรรมเหล่านี้ทำให้คนรู้สึกว่า คุณคือคนมีระดับแม้ไม่พูดออกมาตรงๆ แปด ให้ความรู้สึกปลอดภัยแบบที่หาได้ยาก เสน่ห์ระดับสูงอีกอย่างคือการทำให้คนอยู่ใกล้แล้วสบายใจ ไม่ต้องปรุงแต่งไม่ต้องแข่งไม่ต้องระวังตัว คนฉลาดรู้วิธีสร้างบรรยากาศเบาสบาย เพราะเขาไม่ปล่อยพลังลบออกมาให้รกพื้นที่ และนี่คือเหตุผลที่คนรอบตัวมักติดใจแบบไม่รู้ตัว ดังนั้นแล้ว มันคือการควบคุมตัวเองจนสงบ การสื่อสารอย่างมีคุณค่า การเว้นพื้นที่ให้ตัวเองดูน่าค้นหา และการเป็นคนที่คนอื่นรู้สึกดีเมื่ออยู่ด้วย เสน่ห์แบบนี้ไม่ต้องพยายามให้ใครชอบ แต่ทำให้คนสนใจเองโดยธรรมชาติ